เอาทักทายผู้บ่าวแน่จังหน่อยไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> เออทองเด้อ
ระวังซาเล้งเจ้าเด้อนะเสือ
เออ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 ไปน้ำนี่ เออไปน้ำนี่เออเออ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
จ้า จ้าสวยหน่อยลูก
ใจสวยใจสวย
จ้าสวยก่อน เสียงดังๆ
ครับ
เสียงดังๆเอ้ยสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนจ้าโอ้ยหยังฝ่าวเถอะ หึ
พาไปนำหานะโมมา
ไปน้ำหาน้องเบิ้ง
น้องตายมากวันนั้นพ่อ
เมื่อกี้น้อง
เงี้ยอยู่พ่อ
มาน้องน้องไปทางใดแล้วไปตามหาน้ำโมกันไป
เนี่ยฟังเสียงอยู่ ฟังเสียงอยู่
จอบฟังเสียงติ น้องอยู่ปองไหนวะน้องอยู่ปองไหนวะ เมื่อกี้พ่อไม่อยู่นะคะพ่อไปช่วย ยกเสาช่วยช่างยกเสาที่บ้านพ่อตึงอยู่
โอ้ยสมปองเนี่ยฟังเสีย้ง
โอ เงียกฟังผุนพี่อรไทยอยู่มาอาบน้ำ
พอใต้มาอาบน้ำ มา
ไม่อยากไปอีกไป
น้ำหาน้อง
ไปตามหาน้องกัน
มองไหนเนาะ
ตามตูดไปค่ะแม่แม่ อันออกหนาก่อนบ่ได้เพราะว่าย้อนแสง
เอิ้นน้ำโมมึงน้ำโม
เอิญหาเบิ้งลูกเอิญหาน้องเบิ้ง เรียกหาน้องยี่น้องไปไหน
น้ำโมเอ้ย
ฮ่าเอิญหาเบิ้งเออ
น้ำโมเอ้ยอยู่สาย
เอิญเบิ้ง อุ้ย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 แสดงว่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้อ น่านเจอ แม่เกี่ยว ไปไปใส่ก็ไป ไปแล้วไปแล้ว เห็นน้องแล้วบัดนี้เอ้ย
น้ำโมน้อยมาแต่ใจ
ย่างลัดพ่อน้องพอดีค่ะออกจากบ้านมาพ่อกันพอดี อุ้ยฝ่าวแห้งอ่ะนั่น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 แล่นลัดปีตั้งนั่นแล้วเอ้ยบ่ยอมให้ปีแซงได้นะคะ
ล่างเตเมเด้อ เจอเลยค่ะ เจอพี่ปีอวยหนาไหม ตั้งรักไหมค่ะนี่
<laughs> ไปไปแบบบ่ต้องห่วงพ่อค่ะพี่ปีพ่อไม่ต้องนะ
ไหม ไม่เจ็บค่ะ
พ่อไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวหนูไปเองมาสัน
ได้อย่างเดียวค่ะที่นี่
สิไปใส่สิไปใส่เจ้านาย อืมแม่มาทางนี้ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด็กหน่อยสิลัดทางนี้พอเด้อ เอ้ยดะว่าดะเล่นมาลัดปีทางนี้อีก <laughs> กวนนี่หลีวะ <laughs> เอ้ยเด็กหน่อยแม่
บ่ห่วงพี่ปีได้ห่วงพ่อสิ
<laughs> ลัดหน้าเขาฝุ่นถ้าเบิ่งเด้อเออพี่ไปทางพุ่นแล้วบัดนี้เอ้าเอ้าพี่ไปทางพุ่นแล้วเอ้า
ปุ่น
เอ้ยหายพี่ปีหาย เอ้ยพี่ปีหาย เออ หลงสาวบัดนี้เอ้า ว้าวว่าไงเสียง
อยากจะพ่อเสียพี่ปียัง
พ่อหายพ่อหายพ่อหายไปไหน หืม
บ่ได้คุ้มพี่ปีได้ค่ะนี่คุ้ม เป็นคนคุ้มน้ำโม
ปล่อยเลยนะคะปล่อยเลย อู้บรรยากาศมื้อนี้มีแดดยามแลงค่ะแดดออกยามแลงงามอยู่
เวทไปสร้างหนึ่งพอมูที่สร้างผิดที่หลายที่ เพื่อนเยอะ
อุ้ยเรามาเจอใครอ่ะ อยู่ข้างหน้าอุ้ยเราเจอผู้บ่าวด้วยพี่ปีเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่ปีจะไปกับผู้บ่าวหรือว่าจะไปกับน้องนะคะ โอ้พ่อ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซีไป
ไปสิ
เอฟ ซี น้ำมอง เอฟ ซี พี่ปี
เอฟซี
อุ้ยเราเจอพี่บัว ไฮยะพี่บัวกับนาโนนาโนว่าบ่ไปน้ำพี่ปีละละมื้อวานพี่ปีติมหนู <laughs> มากับน้องดีๆเนาะนาโน่นะมามากับพี่ปีดีๆพี่ปีถิ่มน้องเสย เย้ย โอ้โห
ค่ะ
องคลักษ์
เสือบอกพี่บัว
องคลักษ์พี่บัวสุดยอดเลย
ยังบ่ทันเลย
สวนทางค่ะสวนทางเฮ้ยเฮ้ยเอาทักทายผู้บ่าวแน่จังหน่อยไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ปูเสือถึงกระลบเลยน่ะปูเสือน่ะ
จ้าจะไป มาไปพุ่นละอ้อมไปทางพุ่นก็ได้อ้อม
หัวหัวหัวกลับหัวหัวหัวกลับหัว <laughs> ไป
อ้อมไปเส้นนั่นก็ได้นั่นอ้อมไปทางหน้าบ้านนั่น
ไป ไปน้ำกันหลายๆ
เออคุณบ่าวคนโตดับปืด
มือนี้อันมือนี้พี่ปีคือสิบ่ถิ่มโน่ดอกค่ะเพราะว่าหมู่หลาย <laughs> มือว่านนั้นถิ่มน้องเนาะ
ทองเด้อ
เออท้องเด้อ
ระวังซาเล้งเจ้าเด้อนะเสือ
<laughs> ขี่ไปไกลๆนะโมแน่นะนะโมว่า อุ้ยยะอุ้ยยะ
อุ้ย
อุ้ยยะ
ภาพสโลว์แล้วบ่ได้
อุ้ยยะ พ่อหมู่หลาย
เดินทางกลับขึ้นโดยด่วนค่ะนี่
เอ๋พ่อหมู่หลายพ่อหมู่หลาย อุ้ยยะอุ้ยยะ อุ้ยอุ้ยเช็คเช็คเช็คป้าดพ่อใหญ่เสียมสบายเลยค่ะบ่ต้องได้คุ้มเลยปล่อยเลย
ปีใหม่อะปีใหม่
เออเอาหยังล่ะผู้เสือ
เก้าปีออกพอดี
หือ <laughs> เก้าปีออกพอดี
เวลา
<laughs>
โอ้ยยาวยากเลยฟ้าคอกเลย
เออ
เอลีเลยอีเลยอีเลย
พูดอะ
ลีเลย
เฟียเขาอยู่บัดเหนียว เอา
แม่ปีใหม่ขึ้นบ่
มาอยู่แล้วเจ็ดเจ็ดปีแล้วเนาะ
ว่าคนสมบูรณ์ไหมคนสมบูรณ์
สมบูรณ์เนาะอันเม่นตั้งแต่หกเดือนหกปีพุ่นเนาะ
หน้าโดยหลังซ้ำแล้วพี่น้อง
เออขาตีหาก็ออกมาน้ำกัน
เมโม่กินสัตว์เลย
คักบ่บัดนี่
เมโม่พ่อกินผูบ่ได้เลยท้อง
พ่อผู้สาวตีตัวกลับยังไว้วะ
โอ้ยพี่บัว ตัวเท่า
ทำเมโม่เลย
แม่โมแล้วโมเมแล้ว
<laughs> สูงแห้งเนาะ
เอาว่าว่ามาเป็นลูกเขยวะ
เออ
พี่บัวเอาละเด้อเมโม่เจอเจอ แม่โม่เจ้าพ่อผู้บ่าวซ้ำหน่อยละบัดนี้
สิพากันแวะไปซ้ายแวะไปหาโอ้ย พาน้องแวะข้างทางแล้วค่ะ อ้นอัวแล้วผู้สาวนี่ หน่อยหน่อยคือบ่ปาดหน้าปาดหลังวะหน่อยหน่อยไหม
บัวรักสาวรุ่นรุ่นพี่เลย
วัวรักสาวลูก
ไปเยอะเลย
โอ้ทายสดาสร้างวะ
อีหลีนั่นตัว
ไปมาท่านเนาะ
<laughs> มันไปว่าท่าน
ต้องรู้ก็ถ่ายดาบเช้านะครับ ต้องนี้ไม่ถ่ายถ่ายหน้าช้าง
<laughs> ไปว่าสิแล่นไปอยู่ก่อยคือสิไปบ่ทันน้ำโมน้อยดอก น้ำโมน้อยแล่นไวกว่า
แม่เพิ่นนี่เดี๋ยวพ่อผู้บ่าวสักหน่อยเอาแล้ว
เอ้ามื้อนี้หมอพ่อพ่อพี่บัวกับพี่นาโนมาบ่ส่วนซานส่วนซานเลยบัดนี้ตะกี้ลัดหน้าพี่ปีลัดซ้ายลัดขวา
คนละสีเลย
เออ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 ไปน้ำนี่ <laughs> เออไปน้ำนี่เออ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 
จ้า ไปดึงรถพ่อเสียเด้อ
นั่นนั่นนั่นอยากขี่รถแล้ว
แม่บ่มีคะแนนส่งเพิ่นได้อะล่ะ
<laughs> เรามาเป็นแก๊งนะเป็นทีมเลยว้าว พี่ปีเห็นบ่อีหยังอ่ะเฮ้ยน่ะสิย่างใส่อีก เออสิย่างใส่อีก เออเออเออเขาแลนใส่ล่ะโน่หน่อยเห็นบ่โน่หน่อย อีหยังล่ะโน่หน่อย
พี่บัวดำปึดเลยว่ะแม่โม่ยัง
ไปนำกันออดหลอดเสียงกระสุมไฟ <laughs> คือคือเบรกคักแต่ว่า
บัวน้ำทิมแล้วไปนอนบัวน้ำทิม
ไปแล้วพี่บัวไปก่อนแล้วแซงแล้ว
ปีใหม่ออกออกกันวันนี้พี่บัวออก
พี่บัวเฮ้ยเราข้ามเด็กน้อยว่าซั่น
เอาซ่าดิ
ข้ามเด็กน้อยว่าซั่น
เออเอาซะผู้อ่อนผู้รุ่นกับรุ่นรุ่นย่องย่องให้เอาอยู่เอาซะเอาซะอยู่
แม่วัน
โอ้ยหาค่าดองบ่ท่านได้ดอกปูเสือเอ้ย บอกปูเสือในล่ะหาค่าดองบ่ท่านได้
นี่ยัง นโมยอมพี่นาโนนะคะนี่
โอ้หน่อยๆอยู่กลางเลยค่ะเบียดเบียด
ดุดพี่นาโนพี่นาโนกัน
ถึกเบียดเอา เอาเอา
โอ้ย
เอาพ่นออกก่อนจนได้ เอ้ยเนาะ
บ่ยอมบ่ยอม
เอาแล้วเอาแล้วพี่ปีก็สิแซงแล้ว <laughs> พี่แต่เพิ่นอยากออกก่อน
แต่คนเบิ่งมีแม่แม่เบิ่งกันหัก
อุ้ย มึงแต่ตูดเด้อคันนี่เด้อปีอย่าแทรกน้องปีอย่าแทรกกลาง ปี อย่าแทรกกลางอย่าแทรกกลางตัวสิไปแทรกรถพ่วงจังไดน่ะ
พูดพูดพ่วงไปเลยเด้อ
ป้านหน่อยๆก็บ่ยอมเลยนำรถพ่อเสือไปแล้วพ่อนะ น้ำมนต์หน่อยบอกอยากขี่รถน้ำพ่อเสือ
พี่นาโนดัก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 น้ำโม
เอาค่ะไปพูดแล้วบัดนี้
น้ำโมกับบ่ยอม
เปลี่ยนทางแล้วสาวปี
เดินจับน้องด้วยจ้า
โอ้ย โอ้ย
มาเจอกันกลางทาง
เฮ้ยเฮ้ยไปไป ช่องนี้นะคะได้เจอแต่ดากนะคะพี่น้อง เบิ่งแต่ดากช่องนี้ ไปหนาบ่ท่านค่ะเด็กหน่อยบ่ให้แซง เอื้อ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 แล่นตามตูดเขาบ่บัดนี้ เอื้อแวะเพิ่มพลัง
มาแซงเขาอีกแล้วมาแซงเขาอีกแล้ว
เอาแล้วพี่น้องแซงก่อนหน่อยเดียวนึงแหม ย่างบ่ท่านอีกแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ดักหนาน้ำมันเลย
นาโนนาโนดันไว้แล้ว
เอื้อ
แจ้งห้ามแจ้ง
เอื้อ ถึกเบียดบ่หน่อยๆอยู่กลางบ่บัดนี่ เอื้อ ออกก่อนได้เสยพุ่นลัดออกทางพุ่นแล้ว
นาโนนาโนติดอีกบ่ไปเลย
เออ หักน้องเนี่ยนาโนหักน้องเนาะ
ให้น้องย่างก่อนเลยพี่นั้น
นาโนรักช้างเด็ก
มักตั้งหน่อยบ่ไปเลยนั่น
บ่ยอมไปเลย โอ้ไปออกก่อนซะไปฮะ ยังล่ะ ยังล่ะ อู้
ผู้บ่าวว่าอุ้ยมาทำไมหายเทพ
ผู้บ่าว มาหลายแท่ฟาดค้อนมาเลยพี่น้องนั่น
พี่โนรักเด็กครับผม
มี เกือบแล้วบ่
พี่นาโนว่าให้ย่อม ว่าย่อมให้น้องยัง เครียดเครียดแล้ว
โอ้ยดำอีหยังเนาะ
สิท่านพี่นาโนบ่ยอมบ่ยอม
เออ
นาโนห่วงน้อง
บ่บ่เวบ้านแท้พี่ปีนี่เบิ่งส่งแล้วไปน้ำนองอาดลาด
บ่ยอมให้นะโมย่างก่อนเลยค่ะพี่โน เบียดเลย จะได้ไหม
เอาเอาปีลัดแล้วปีลัดแล้วปีหายปีว่าน้องหายปีว่าน้องหาย
เอาแล้วเอาแล้วนะโมเดี๋ยวที่หนึ่งแล้วอุ้ย
ไปแล้วครับ แซงจอยแซงพี่โน่จอย
เส้นจอยพี่โน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย เอาเอา
เอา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 พี่โน่กับฝ้าวคือกันพี่โน่ปะ
หาเหียนเหียนคือกันเลย
เขาแซงไปเบิดแล้วว่าสันเอาเอาเอาแล่นแล้วบัดนี้พ่อใหญ่เต็มลูกสาวเจ้า
อ้าวนิดหน่อยก็บ่ยอมโอ้ย
สิไปน้ำผู้บ่าวเอ้ย
ขาเหียนเหียนคือกันกับพี่นาโน่เลย
เอ้ยผู้บ่าวกับว่าบ่อยากไปฝุ่นเอิญเอาผู้สาวไปนำเอ้ย
โอ้โห
เอ
เป็น้จังไดแน่นอก้นท้องท้องก้นท้อง
ย ไปแล้วไปแล้ว แน่แน่แน่เคยได้กินบ่บ่แม่นเห็นปีลิ้น เออเห็นปีลิ้น เอาลองเบิง
ลองขึ้นรถ
เอาลองเบิง
เสือมึงแม่โม่สิขึ้นบ่
ลองเบิงขึ้นบ่
น้ำโม่ก็มีทุกอย่าง
อีหลาไปกินบักนัดทา พ่วนเด็กน้อยย่างขึ้นไปแล้ว
ออกกินผู้เบา นะโมบ่ย่านแม่เพิ่นนี่แหล้วแม่โมสิขึ้นบ่เอา
โอ้ตั้งฝุ่น
แม่โมบ่กล้าขึ้น
โอ้ยแม่โมบ่กล้าขึ้น
เออค่อยหน่อยย่านย่านย่านค่อยหน่อยแม่โม โอ้ยไปก่อนเด้อ
คุยหน่อยออกเลยเตี๋ยวคุยหน่อยออกมาตี คุยหน่อยออกเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ คุยหน่อยบ่หูย่านสิไปตาย โอ้ย พ่อใหญ่เสม บ่แล้วดอก เออเอาไป ไปแล้วพอแล้วได้แล้วไปอยู่ โอ้ ยากน้ำเด็กหน่อยเนาะ
มึงบักนัดเป็นทางกันเก็บ
เจ็บไหมเจ็บเนี่ยเจ็บเนี่ย เจ็บไปให้แม่ตายเฮา เพิ่นติ่มไว้กลางทางตัว <laughs> เอาบ่แล้วดอก
ของไปฝากไปไปไป มามา
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว
โอ้สิไปทางไหนนั่น
ไปน้ำนองอาดหลาดบ่เวหดเฮียน
พี่นิตยาบอกกัน
พุ่นพ่อพ่อเอาหยาบเอาบักนัดไปให้แม่แต่ว่าทางนี่พุ่นพ่อคุณสิลอยหลัง <laughs> เด็กหน่อยลอยหลัง <laughs> โอ้ยไปน้ำนองแบบบ่ห่วงพอ โอ้ย บ่ได้งึดเลย อาดลาดเลยส่งน้องไปบ้านก่อนว่าสั่น รุ่นนี้ออกก่อนบ่ได้เด้อค่ะรุ่นนี้เบิ่งดากเอา รถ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 เพิ่นอย่าเตรียมรถเพิ่น แล้วเพิ่นเลี้ยวพุ่นเพิ่นเลี้ยวพุ่น <laughs> เนาะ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  อ่อนอัวซะเหลือเกิน ปีบอกจะไปส่งน้องก่อนค่ะไม่ยอมไม่ยอมต้องไปส่งน้องก่อน สิไปใส่ไปอาบน้ำน้ำน้องก่อนน้องสิหวนมาน้ำน่ะเห็นบ่ ไปจังใดไปไปบ้านนอนบ่ บ่นอนเลยติ ยืนหลับ
ยอมนอนเลย
เออเออ
ปีใหม่ปีปีอาบน้ำพี่ปีนะ
ในปีหมุนหาทางเขา อายาน้ำไหลออกเบิดเออ
ตักกระเทียมเนี่ย
เอาเอาปีบอกคือบ่มีปองเข่าวะ คือบ่มีปองเข่าวะอ้อมแต่แหลนแต่ละบัดนี้เอา หาปองเข่าบ่ได้น้องเต็มอ่างเลย มวนเขาเลยเต็มอ่างเลยผู้เดียว ต่อไปนี่ลงบ่ได้ละเด้อบ่นี่อ่างน้อยแล้ว อ่างน้อยหรือว่าคนใหญ่เฮ้ย เออมุดน้ำได้บักดนเลย พูดอ่ะ โอ้ยแต่แหลนแต่อยู่งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่แม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ้า บ๊ายบายค่ะมวนเขาเลยพุ่น